น้องพอดไม่สบาย น้องพอดเป็นไข้ไปแพลทินัมกลับมาเป็นไข้เลย ไข้ขึ้นสูง ต้องแอดมิด น่าสงสารจริงๆ ตัวร้อน อะไรอะครับ หืม เดี๋ยวก็หายแล้วเนาะ เนาะลูกเนาะ เดี๋ยวก็กลับบ้านได้แล้ว น่าสงสารน้องพอดจังเลย